นี่ นี่ครับโอ้ น่าสงสัยในโตเลยครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ มา เช็ครั่วแอร์นะครับ วันนี้เอาถัง ไนโตมาด้วยครับวันนี้ วันนี้ว่าจะมาอัด หารอยรั่วครับ ไม่รู้ว่ามันรั่วที่ไหนครับ ไป แอร์ประมาณ หกหมื่น บี ที ยู ครับตัวนี้ อัดน่าจะอัดเข้าไปประมาณสัก สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยปอนด์ครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ ว่าจะพอหรือเปล่า ต่อถังในตู้เรียบร้อยครับ นี่ เข้าแล้ว นี่ครับอ่าเราจะทีนี้เราจะไปเปิดอ่า solenoid valve นะครับนี่ เราจะไปเปิด solenoid valve ไว้ เผื่อมัน นี่ครับ นี่คือ ตู้ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเปิดอ่า solenoid valve ครับ นี่ครับ main เปิด reheat ครับเรียบร้อยครับผมเปิดแล้ว ลองอัดดูครับผมทีนี้ น่าสงสัยครับ นี่ครับโอ้ น่าสงสัยครับ แอค คิว แอค คิว รั่วหรือเปล่า นี่ครับ ในโตเลยครับผม เริ่มอัดในโตเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ เราจะอัดเข้าไปประมาณสัก สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยปอนด์นะครับวันนี้ แอร์ประมาณ หกหมื่น บี ที ยู ครับ อัดเข้าไป สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยปอนด์ครับ ไป อัดเข้าไปดูครับผม ว่าจะมีรอยรั่วหรือ ราดสไลด์ครับ เทสไลด์ลงไปก่อน มีวิธีหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราสงสัยตรงไหนแล้ว นี่ครับ แบบว่าเอา ผงอันนี้เลยครับสไลด์เลย เทลงไปเลยครับแบบไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ให้มัน เทลงตรงจุดที่เราสงสัยเลยครับ เอา เทลงเลย ลูบไปก่อน ลูบให้ทั่วๆก่อนครับ รอดูครับทีนี้ เห็นพอเห็นอยู่ครับเป็น ฟองอากาศเล็กๆครับผม มาดูกันครับ นี่ครับ นี่ฟองอากาศเป็นฟองอากาศเล็กๆครับ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าใช่แหละ แต่ว่า นี่ครับ นี่อันนึงอยู่บอลวาล์วเลยครับ อันนี้บอลวาล์วเลย แอคคิวไม่เป็นไรครับนึกว่าจะรั่วแอคคิวครับ นี่ครับ ตรงที่ บอลวาล์วครับ ตรงนี้ รั่วแน่นอนครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีซึมๆอยู่ครับ แต่บอลวาล์วนี่รั่ว น่าจะตัวนี้แหละครับผมว่า เอา นี่ครับก็ผลการเช็ครั่วก็ เห็นแล้วครับ ที่บอลวาล์วครับผม ไม่รั่วไม่รั่วเยอะครับไม่รั่วแบบว่าไม่รั่วแรงครับแต่แต่มันแบบว่าซึมพอซึมซึมออกครับ เรียบร้อย